หลายคนนะครับยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่าความ Perfect ครับ ถ้าเราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เราดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้าที่เข้าทาง หรือว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดครับ เราก็มักจะเสียเวลาแล้วก็พยายามใช้เวลาตรงนั้น แก้ไขมันให้มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะดีกว่า แต่คำถามสำคัญก็คือคุณรู้ได้ยังไงว่าการแก้ไขสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว ปลายทางมันจะดีกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนแรกจริง ๆ หรือคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการที่คุณพยายามไปแก้ไขอะไรสักอย่างให้มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม นี่คือคำถามสำคัญนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยฉุกคิดมาก่อน เพราะหลายครั้งเรามักจะคิดว่าการพยายามแก้ไขอะไรตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด วันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับที่จะทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองของเรื่องนี้ และน่าจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรื่องราวเป็นยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เอามาเรียนรู้จากเขาได้ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยเล่าให้ฟังไปว่ามุมมองของ CEO บริษัท Microsoft ครับจากคนที่เป็นแค่คนธรรมดาก้าวขึ้นมาเป็นคนที่บิลเกตไว้วางใจให้บริหาร Microsoft ต่อ เขามีมุมมองในการพัฒนาตัวเองที่แปลกมากนะครับแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่น อย่าลืมกลับไปฟังกันได้ในตอนของสัตยานาเดลลาผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน top comment นะครับคุณก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ดังนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจและมุมมองของการพัฒนาตัวเองที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกวันครับ เรื่องเล่าวันนี้นะครับผมมีโอกาสไปอ่านเจอมาในหนังสือ 1 plus 1 equal 3 ของ Dave Trott นะครับ Dave Trott เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์หนึ่งของชาวบราซิลครับนั่นก็คือครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยมีอันจะกินครับครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของมานูเอล ฟรานซิสโก โดส ซานโตส ซานโตสนะครับเป็นเด็กชาวบราซิลที่เกิดขึ้นมาครับแล้วเกิดความผิดพลาดทางกายภาพนะครับนั่นก็คือกระดูกของเขาเนี่ยผิดรูปครับหลักๆก็คือความผิดรูปของกระดูกสันหลังนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นไปมากกว่านั้นก็คือยิ่งเด็กคนนี้จะเติบโตขึ้นมา กระดูกในส่วนต่างๆของร่างกายเขาก็จะเติบโตไปผิดรูปเช่นกัน ถ้าเด็กคนนี้นะครับเกิดขึ้นในบ้านเราหรือว่าเกิดขึ้นในครอบครัวที่มีสตางค์หน่อย คนเหล่านี้ครับเขาจะส่งลูกเนี่ยเข้าไปนะครับรับการผ่าตัดรับการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยช่วยมาดัดกระดูกครับหรือว่าแก้ไขรูปของกระดูกสันหลังครับเพื่อให้เด็กคนนี้ครับเติบโตมาเหมือนอย่างเด็กคนอื่นๆ แต่ประเด็นก็คือครอบครัวของซานโตสครับเป็นครอบครัวที่มีฐานะไม่ค่อยจะดี นั่นก็คือเขาไม่ได้มีเงินที่จะไปส่งโรงพยาบาลให้ทำเรื่องเหล่านี้ครับเหตุการณ์นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าครอบครัวของคุณซานโตสเนี่ยไม่อยากให้ลูกเติบโตมาแล้วมีปัญหาเดินไม่ได้วิ่งไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นนะฮะเพียงแค่ว่าเขาไม่ได้มีฐานะดีพอที่จะทุ่มเทเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อมาทำตรงนี้ครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กชายซานโตสนะครับก็คือเขาต้องเติบโตมานะครับท่ามกลางเด็กคนอื่นๆในบราซิลนั่นหมายความว่าเด็กทั่วไปครับก็จะมีเวลาเล่นฟุตบอลนะครับเรียนหนังสือบ้างแล้วก็เล่นกีฬาครับปรากฏว่าหลังจากที่เขาโตขึ้นนะครับเขาพบว่าเขาก็สามารถเดินได้เหมือนคนทั่วไปถึงแม้ว่าจะมีการผิดรูปกันบ้างนะครับหรือว่าสรีระท่าทางการวิ่งการเดินของเขาไม่เหมือนกับคนอื่นแต่เขาก็สามารถเดินเหินได้ปกตินะครับวิ่งได้ปกติแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือรูปร่างนะครับท่าทางการเดินของเขาไม่เหมือนคนทั่วไปครับดังนั้นทุกครั้งที่เขาเล่นฟุตบอลเนี่ยทำให้คนอื่นๆครับที่มองมาไม่รู้เลยครับว่าเขากำลังจะทำอะไรคนอื่นๆในสนามครับอาจจะคิดว่าเขากำลังง้างเท้าเพื่อจะเตะฟุตบอลไปทางซ้ายแต่ที่จริงเขาจะเตะไปทางขวาหรือคนอื่นๆอาจจะกำลังคิดว่าเขากำลังพุ่งตรงมาทางนี้แต่ที่จริงแล้วเขากำลังวิ่งไปอีกทางหนึ่งต่างหากเคยมีคนบอกนะครับว่าการเล่นฟุตบอลกับคุณซานโตสเนี่ยเป็นเหมือนการวิ่งไล่จับควันครับนั่นก็คือเราไม่รู้เลยว่าจะไปจับเขาได้ที่ไหนหรือไม่รู้เลยว่าในอนาคตอีก1วินาที2วินาทีข้างหน้าเขาจะวิ่งไปทางไหนและคุณเชื่อไหมครับว่าสุดท้ายซานโตสกลายเป็นหนึ่งในวีรบุรุษด้านฟุตบอลครับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของบราซิลและฉายาของเขาในวงการฟุตบอลนะครับนั่นก็คือกาฮิงชาอันนี้นะครับหลายคนเนี่ยพอพูดถึงฮีโร่ฟุตบอลประจำชาติบราซิลเนี่ยก็จะนึกถึงเปเล่นะฮะแต่ว่าคุณเดฟทรอตครับเขาบอกว่าเวลาเราคุยกับคนบราซิลเองทุกคนเนี่ยจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ากาฮิงชาเนี่ยเหนือกว่าเปเล่ครับเพราะว่าสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนใครนะครับการเดาใจที่ยากแล้วก็การเซอร์ไพรส์แฟนบอลอยู่บ่อยๆกาฮิงชาครับเขาสามารถเล่นฟุตบอลกับทีมชาติบราซิลแล้วคว้าแชมป์โลกได้ถึง2ครั้งในปี 1958 และก็ 1962 ครับนั่นก็คือแชมป์โลก2ครั้งนะครับที่ต่อกันเนี่ยที่บราซิลได้แชมป์โลกต่อกันเขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ประจำทีมชาติบราซิลครับชาวบราซิลเองนะครับมีชื่อที่เรียกเขาเป็นภาษาบราซิลน่ารักน่ารักครับเป็นคำว่า Anjo de Pernas Tortas นะครับซึ่งแปลว่าเทวดาผู้ที่มีขารูปร่างไม่เหมือนคนอื่นมีรูปร่างขาคดครับประวัติการเล่นของเขานะครับตอนที่เล่นทีมชาติเนี่ยแข่งกับทีมอิตาลีในปี 1958 เขาสามารถฝ่ากองหลังนะครับไปได้จนถึงหน้าประตูแล้วหยุดอยู่เฉยๆครับรอให้กองหลังเนี่ยเข้ามาวิ่งเพื่อที่จะเตรียมสกัดทางหนึ่งครับแล้วเขาเนี่ยก็เตะไปอีกทางหนึ่งเข้าโกลได้อย่างสวยงามโดยที่ผู้รักษาประตูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังจะยิงไปทางไหนและก็ในการเล่นของทีมชาติในปี 1962 ครับตอนที่แข่งกับสเปนเขาสามารถฝ่ากองหลังของสเปนไปได้ครับแล้วหยุดอยู่หน้าประตูครู่หนึ่งเพื่อให้กองหลังของสเปน2คนเนี่ยวิ่งเข้ามาประกบครับเพื่อที่จะเตรียมตัวแย่งบอลแล้วเขาก็หลบไปอีกทางหนึ่งครับส่งลูกฟุตบอลให้เพื่อนกองหน้านะครับเพื่อให้ทำประตูได้อย่างสวยงามที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือนักฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกษียณตั้งแต่อายุ30ต้นๆนะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณซานโตสเพราะว่าเขาเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยอายุประมาณเกือบๆ40ปีเลยนะครับเขาเป็นฮีโร่ประจำชาติมาอย่างยาวนานครับและก็ในนัดสุดท้ายของเขามีแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจเขาเต็มสนามเนี่ย 130,000 คน ทั้งหมดนี้ครับเกิดจากความโชคดีของเขานะครับที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้มีเงินครับในการส่งเขาไปแก้ไขให้เหมือนกับเด็กคนอื่นๆดังนั้นวันนี้เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองนะครับว่าถ้าเรากำลังเห็นสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันดีกว่านี้เราเลยพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปคำถามสำคัญก็คือคุณมั่นใจได้ยังไงว่าในอนาคตสิ่งที่เราพยายามแก้ไขมันดีกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่องราวของคุณซานโตสครับวีรบุรุษชาวบราซิลนะครับที่สามารถเปลี่ยนจุดอ่อนของตัวเองจุดที่พ่อแม่ทั่วไปคิดว่านี่คือความผิดพลาดต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดกลายมาเป็นจุดแข็งของชีวิตเขากลายมาเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในดวงใจของชาวบราซิลคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับถ้าสำหรับผมสิ่งที่ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ตรงๆเลยก็คือมีหลายครั้งนะครับที่เวลาผมเห็นอะไรมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบริษัทผมเองก็ตามเรื่องราวส่วนตัวเนี่ยเราจะพยายามใช้ความทุ่มเทนะครับความพยายามเข้าไปแก้ไขมันบางทีเสียเวลาเสียเงินนะครับโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าที่จริงแล้วการทำอย่างนั้นมันทำให้ผลลัพธ์มันดีขึ้นหรือเปล่าเหมือนอย่างเช่นคำคมที่เคยมีคนคนหนึ่งบอกไว้ครับว่าการไม่ทำอะไรเลยเป็นการตัดสินใจทำอะไรอย่างหนึ่งและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะเอามาฝากในวันนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็เป็นข้อคิดให้กับทุกๆคนได้เรื่องราวของการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มุมมองดีๆแบบนี้มีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังดังนั้นตอนนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับใครอยากฟังเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองของคุณสัตยานาเดลล่าจนกลายเป็นคนที่บิลเกตไว้วางใจให้มาสานต่อกิจการอย่าลืมตามกลับไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน top comment ครับสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจนะครับหรือผมเชื่อว่าเขาต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตไม่มากก็น้อยแน่ๆเลยเขาจะได้มีมุมมองแบบนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กันและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ